ครับผม จากมือที่มาถ่าย ได้ประมาณ สิบมือสิบเอ็ดมือครับ นี่ครับแปลงผักที่อยู่หน้าบ้านนะครับนี่ ปากทางเขาบ้านโนนสะอาดครับผม เดี๋ยวนี้ก็เหลือกะหล่ำดอกครับ กะหล่ำดอก โอ้นี่ครับนี่ ส่วนต้นนี้จะเป็นต้นกะหล่ำดอกครับ นี่ครับ หัวใหญ่ๆครับผม มื้อนี้เป็นบาดไปขายแล้วครับนี่ สิเหลือเป็นสลัด สลัดครับพี่น้อง ผักหอมผักหอมก็เบิดไปเครื่องแปลงเลยครับ เพิ่นขายซุมื้อครับขายเรื่อยๆ สลัดแก้วครับผม ครับ จากที่ผมมาถ่ายมื้อนั้นก็หลายนะครับ เหลืออยู่หกเงาครับผม ผักหอมครับเบิดไปเครื่องแปลงเบิดไปอีกแล้วครับเครื่องแปลงครับ ผักสลัด สลัดก็เริ่มเก็บไปขายแน่แล้วครับ นี่ครับ เพิ่นเก็บคะเข้ากันไปครับ อันนี้ก็สิเหลืออยู่ มื้อนี้เป็นสลัดกุหลาบครับ พอกินนะครับ สวยครับครับผม ห่อดีครับเก็บห่อ มีสลัดกุหลาบนะครับพี่น้อง นี่ครับสลัดกุหลาบนี่ นี่ครับ ลกไปเนี่ยแล้วครับ โอ้นครับ จนสิเบิดแล้วครับห่อสวยๆห่องาม พี่น้องใกล้ครับผม นี่นะครับ ก็สิเหลืออยู่กะหล่ำห่อครับ กะหล่ำห่อบ่ทันได้เห็นห่อใหญ่เลยครับ มันก็ได้ส่ำนี้แหละครับ สวรรค์สลัดครับพี่น้อง ส่วนนี้จะเป็นสลัดกุหลาบแล้วครับนี่ สวยครับครับผม งามครับครับ สลัดกุหลาบ ครับครับ นี่ครับหน้าทางเขาครับผมสลัดกุหลาบ มอคโคลีนี่มอคโคลีครับนี่ นี่ครับมอคโคลีมันก็ได้ส่ำนี้ครับนี่ อืม บรอกโคลีบรอกโคลี นี่ครับ เพิ่นก็เก็บไปขายแล้วครับ สิเหลืออิหยังที่มันเหลือแล้วเพิ่นก็สิลงใหม่นะครับเพิ่นสิไถพรวนแล้วลงใหม่ เป็นรุ่นเป็นรุ่นไปครับ อันนี้ที่ว่าสลัด เกาหลีเลยครับเนี่ย จักมันสลัดหยังบุ ครับมันนี่หมู่นี้สิเป็นนั่นสีม่วงครับเนี่ย หมู่นี้สิเป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับ สีม่วงคือกันครับพี่น้อง นี่ครับ ใบแตกต่างกันนะครับหมู่นี้สิต้นทันสูงหมู่นี้สิต้นเตี้ยกลม สวยงามทีเดียวครับผม นี่ครับ ผักหอมแปลงที่นั่นผมมาถ่ายเพิ่นลงบักพริกครับเนี่ย เพิ่นสิเฮ็ดสลับหมุนเวียนนี่นะครับ สลับหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ส่วนที่เหลือก็เหลือประมาณนี้ครับ ส่วนที่อยู่หน้าปากทางเข้าบ้านโนนสะอาดนี่สิเหลืออยู่ กะหล่ำห่อ ผัก สลัดแก้วสลัดกุหลาบสลัด อิหยังครับ ผักหอม ผักชีก็เบิดแล้วครับ แปลงนี้เบิดแล้วครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งอั่น กะหล่ำดอก กะหล่ำดอก กะหล่ำดอกก็พอใช้งานได้หลายอยู่ครับ ก็ฮ้อยเพิ่นเอาไปขายแหน่แล้ว โอ้ยบ่นั่นครับ นี่แหละครับ ฮ้อยเพิ่นเอาไปขาย โอ้นี่นะครับนี่นี่ก็ได้ เจ้าของเพิ่นบอกมาถ่าย นะครับ นี่ครับกะหล่ำดอก มารับผักเตยศ โอ้ครับกะหล่ำดอกนี่ครับ บงอยู่นี่ปลอดสารพิษเนาะเออ เนี่ย บัดปลอดสารพิษก็ว่าปลอดข้าวโพดอีกละ อืมมันก็มีบ่งลุงนี่ ในบ่งบ่ลุงก็งามอยู่ครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรวมครับผม สลัดกุหลาบกำลังงามครับครับพี่น้อง กำลังพอกินเลยครับ โดยรวมของแปลงครับผม นี่ครับ อยู่ปากทางเขาบ้านโนนสาดนะครับผม ตำบลบ้านคูอำเภอนาโพธิ์ครับ จังหวัดบุรีรัมย์นี่ครับ เมืองสลัดกุหลาบครับงามครับครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้งามครับครับ ขายกันบ่แพงครับมาถึงแปลงเลยครับ สามเหงายี่สิบ แล้วแต่เหงาน้อยเหงาใหญ่ครับ นี่ครับ ใครอยากกินเมี่ยงปลาอยากกินนั่นนี่ได้เลยครับ ห่องามๆครับ ห่อแล้วเลยครับ ห่อจุ่มบุ่มเลยครับห่อดีครับตอนนี้ ขายอยู่เหงาละสิบบาทนะครับห่อเหงานี่ โอ้ครับผม นี่ครับสภาพโดยรวมก็เหลืออยู่ประมาณนี้แหละครับผม จากผมมาถ่ายได้สิบกว่ามือครับผม มาสมปากสมคอครับเหลือผักส่ำนี้แหละครับ คลิปนี้ครับ ไว้เพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ตจวนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ